สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ท่านใดที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลลองเข้ามาเช็คดวงได้ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ดูดวงดูไว้เป็นความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องจริงจังหรือซีเรียส เน้นทำนายภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่า คุณมีโอกาสนะคะที่จะมีโชคหรือมีลาภผลบางอย่างเข้ามานะคะ ให้กับดวงชะตาของตัวคุณเองนะคะ หรือชาวราศีตุลนั้นทำอะไรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีโอกาสมีมุมที่ดีนะคะ มีโอกาสมีลาภผลบางอย่างเข้ามาให้กับดวงชะตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาภผลในเรื่องของการเงินก็ดี หรือลาภผลในเรื่องของการงานนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีตุลคุณมีโอกาสมีโชคจากการเสี่ยงโชคนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ ควรหาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านให้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะมีความโชคดีบางอย่างนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย หรือได้รับสิ่งมงคลนะคะ หรือจะแปลว่าทำอะไรเนี่ยนะคะมักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดลจิตดลใจนะคะ มีโอกาสมีลาภผลบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เดินทางไปไหนเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินดาวการเงินของชาวราศีตุลนะคะ ดวงชะตาของคุณนั้น คุณมีโอกาสที่จะมีลาภผลในเรื่องการเงินการทองเข้ามานะคะ หรือเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเรื่องเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะผันผวน หรือมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงในในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นนะคะ เช่นคุณมีโอกาสที่จะหาเงินที่มันมีรายได้ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือมีช่องทางในเรื่องของรายรับใหม่ๆเข้ามานะคะ รวมไปถึงคุณมีโอกาสที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศ หรือดำเนินการใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ หรือจะแปลว่าได้เงินจากต่างต่างประเทศก็ได้นะ หรือได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกลด้วยก็ได้นะคะ ได้หยิบจับเงินก้อนนะคะ หรือมีโอกาสมีคนช่วยในเรื่องของการให้คุณได้เงินก้อนเข้ามาละกันนะสำหรับชาวราศีตุล แต่ต้องบอกว่าชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ควรหาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ หรือหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาห้อยคอบูชา หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าให้ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านให้ดีนะคะ จะก่อลาภผลหรือเกิดความโชคดีให้กับดวงชะตาของคุณนั่นเองนะคะดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีตุลเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ ท่านใดที่มีคู่เนี่ยนะคะก็จะได้คู่หรือคนรักเข้ามา support ในเรื่องของการเงินการทองด้วยเช่นกัน คนรักช่วยในเรื่องของการหาเงินหาทองให้นะคะ หรือคู่นำลาภผลในเรื่องของการเงินการทองมาให้กับดวงคุณด้วยเช่นกัน ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของการงาน ชาวราศีตุลนะคะ เรื่องงานเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ active ทางการงานมีความกระตือรือร้น ในเรื่องของงานมากเป็นพิเศษนะ เป็น เป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะขยันทำงานหรือเป็นช่วงที่ไฟแรงนะคะ คุณมีโอกาสใน ในเรื่องการทำงานเนี่ย คุณจะมีเสน่ห์ในการพูด การเจรจา การติดต่อ การสื่อสารต่างๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคำพูดของคุณสามารถที่จะโน้ม จะโน้มน้าวผู้อื่นได้นะ โน้มน้าวใจผู้อื่นได้ เป็นช่วงที่มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ยก็มีโอกาสที่งานมากขึ้นนะคะ งานเยอะขึ้นหรือมีภาระความรับผิดชอบบางอย่างที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีตุลคุณ คุณมีโอกาสที่จะเกิดในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นมากขึ้น นะคะ หรือมีโอกาสที่จะเกิดคู่ค้า คู่ธุรกิจ คู่หุ้นส่วนเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน หรือจะแปลกอย่างหนึ่งว่าชาวราศีตุลที่มีคู่คุณมีโอกาสที่จะมี กิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคู่นะคะ หรือมีธุรกิจทำ ทำร่วมกันกับคู่นั่นเอง ดวงโชว์มาในลักษณะนี้นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าคุณไม่มีโปรเจกต์หรือไม่มีงานทำร่วมกับคู่ ก็จะแปลว่าคุณมีโอกาสมีธุรกิจหรือร่วมหุ้นลงทุนกับคนที่คุณ ไว้เนื้อเชื่อใจละกัน หรือคนที่คุณรู้จักนะคะ เรื่องงานเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ให้มากๆ ดำเนินการใดๆทางการงานมีโอกาสที่จะอารมณ์ร้อนนะคะ อารมณ์โมโหร้ายนะคะ หรือ อารมณ์มีโอกาสพาเสียงานเสียการได้นะคะ สำหรับชาวราศีตุล ต่อมาดวงชะตายังบอกอีกว่า เรื่องงานเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าท่านใดที่ มี มีอยากต้องการความก้าวหน้าทางการงาน หรืออยากได้ความโชคดีในเรื่องของงานต่างๆที่ดำเนินอยู่ หรืออยากได้ขั้นได้ตำแหน่ง ต่างๆเนี่ยควรหาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดีกับดวงชะตานะคะ เป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างที่เกริ่นไปในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลเนี่ยสุขภาพเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับระบบประสาท ระบบสมอง กระเพาะอาหาร กระเพาะปัสสาวะ รวมไปถึงเกี่ยวกับสิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกายได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอีกในช่วงเดือนสิงหาคือคุณต้องระวังการถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกนินทาว่าร้าย ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ทำอะไรต้องรอบคอบให้มากๆ หรืออย่าไว้ใจคนง่าย อย่าเชื่อใจคนง่ายนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะคิดผิดทำผิดหรือเดินทางผิดได้นะคะสำหรับชาวราศีตุล เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ต้องเลือกในเรื่องของการคบหาเพื่อนหรือคบหากลุ่มสังคมให้มากๆนะคะ มีโอกาส มีโอกาสสังคมพาเสียคนหรือเพื่อนฝูงบางคน พาตัวคุณเสียคนได้นะคะ คำว่าเสียคนในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะเจอเพื่อน ทำชักจูงไปทำในทางที่มันเสื่อมเสีย นะคะ หรือเจอเพื่อนบางคนที่ นำความเดือดร้อนมาให้กับคุณ เพื่อนบางคนทำความเดือดร้อนบางอย่างให้กับดวงคุณจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหานะคะสำหรับคนมีมีคู่ คนมีคู่นะคะ ที่ทางความรักมีโอกาสที่จะ มีเรื่องให้ ผันผวนในเรื่องความรักนะคะ มีความเหนื่อยอกเหนื่อยใจในทิศทางความรักเกิดขึ้น มีความน้อยอกน้อยใจกันในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็มีโอกาสมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆด้วย คนมีคู่ดวงยังบอกอีกว่าคุณมีโอกาสที่จะเกิดงานร่วมกันกับคู่ มีธุรกิจร่วมกันกับคู่ หรือทำอะไร คือคุณกับคู่เนี่ยต้องมีธุรกิจบางอย่างทำกับคู่ คุณเข้าไปข้องเกี่ยวงานเขา เขาเข้ามาข้องเกี่ยวงานคุณ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ แต่ยังมีเรื่องให้เหนื่อยใจอยู่บ้างนะในความรักนะคะ แต่ก็ถือว่ายัง ยังประคับประคองกันไปได้นะคะ ต่อมาสำหรับคนโสด คนโสดเนี่ยดวงชะตาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณนั้นจะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของขั้นตำแหน่งเป็นอย่างมาก หรือโฟกัสในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากนะคะ ทิศทางความรักสำหรับคนที่มีคนคบหาดูใจอยู่เนี่ยก็ ความรักค่อนข้างที่จะผันผวนไม่แน่นอนนะคะ คาดหวังในความรักมักไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวัง หรือเป็นช่วงที่คุณจะคาดหวังในตัวคนคนนั้นมากเป็นพิเศษ แล้วมีโอกาสที่จะผิดหวังในตัวคนนั้นด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ